ฟังแถลงข่าวพี่ติ๋มทีวีพูลวันนี้นะคะที่ประกาศแตกหักกับมหาสมปองนะคะ เรื่องน่าจะเริ่มต้นมาจาก หลังจากที่มหาสมปองได้สึกออกมานะคะพี่ติ๋มทีวีพูลซึ่งเป็นคนที่อินเรื่องธรรมะอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแกบอกว่าอายุ 66 แล้ว ตอนนี้ก็อยากที่จะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับธรรมะ ก็เลย สนับสนุนมหาสมปองหลังจากสึกนะคะ ซึ่งตัวมหาเองก็ขอมาอยู่ในบ้านนะคะ แล้วพอเขามาอยู่ในบ้านปุ๊บได้คุยกัน เริ่มจะทำธุรกิจให้พี่ติ๋มเริ่มจะทำธุรกิจให้วางแผนให้ก็ทราบข่าวว่า มหาสมปองเนี่ยเป็นหนี้กว่า 10 ล้านบาทนะคะ พี่ติ๋มตกใจมากถึงขนาดถามว่าเป็นพระแล้วทำไมมีหนี้กว่า 10 ล้านนะคะ มหาสมปองบอกว่า เป็นหนี้นอกระบบนะคะ แล้วก็ ดอกเบี้ยเนี่ยเดือนละ 300,000 บาทนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ตัวเองไปไล่ซื้อที่ดิน นะคะหลายร้อยไร่เลยเพื่อที่จะทำสวนยางพาราให้กับครอบครัวนะคะ แต่ว่ามันขายไม่ได้นะคะ มันทำไม่ได้นะคะ ตอนนี้พี่ติ๋มก็เลยวางแผนว่าแล้วจะไอ้10 ล้านบาทเนี่ยจะต้องแก้ไขยังไงจะหาเงินมาให้มหาสมปองยังไงจึงทำรายการให้3รายการ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ก็เป็นเหมือนแม่ลูกนะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านพี่ติ๋มพาไปซื้อเสื้อผ้านะคะ มหาสมปองก็เลือกซื้อเสื้อที่เป็นแบรนด์เนมอย่าง Lacoste อย่างเงี้ยนะคะ หมดไป 80,000 นะคะ Uniqlo อีกหลายหมื่นนะคะ แถมยังขอ ตู้แช่ไวน์ไว้ในห้องนอนด้วยนะคะ ต่างๆนานานะคะ สรุปคือ ไม่ว่าจะในเชิง เขาเรียกว่าอะไรทัศนคติความคิดหรือแผนการทางธุรกิจไม่ได้เข้ากันได้เลย แม่ติ๋มบอกว่ามหาสมปอง อยากเป็นนักร้องดังแล้วก็ต้องการเงินมากนะคะ แต่ไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ฟังแม่ติ๋มนะคะ แถมเวลา ว่ายน้ำอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งดังมาก เพราะว่าไม่อยากได้ยินเสียงแม่ติ๋มนะคะ สรุปก็คือแตกหักแม่ติ๋มก็ประกาศเลยว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะคะ ตอนนี้สำหรับแม่ติ๋มแล้วพระมหาสมปองก็คือความว่างเปล่า พี่ติ๋ม ว่าไว้อย่างนั้นเลยนะคะ ส่วนจะมีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ อันนี้เป็นพี่ติ๋มออกมาแถลงข่าว ซึ่งเราก็รอฟังว่ามหาสมปองจะออกมาพูดอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่ติ๋มก็เคยเป็นเจ้าของทีวีพูลนะคะ ตอนนี้ก็ 66 แล้วนะคะ โอนธุรกิจให้กับลูกชายหมดแล้วนะคะ ไม่คิดว่าคนอย่างพี่ติ๋มจะต้องออกมาให้ ข่าวเท็จหรืออะไรนะคะ แต่ทั้งนี้ก็รอฟังมหาสมปองออกมาพูดนะคะ ถือว่าเป็นการส่งไม้ต่อจาก ไพวันเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่ไพวันมีข่าวมาเป็น หลายอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ ถึงคราวมหาสมปองแล้วจ้า